โอเค
ขอบคุณพี่วุฒินะคะ อุตส่าห์ยอมมาเจอปอแล้วยังมาช่วยตรวจเอกสารอีก
ไม่เป็นไรหรอกพี่เต็มใจมาช่วยปออยู่แล้ว เอกสารพวกเนี้ย เรียบร้อยดีนะแล้วก็ครบถ้วนด้วยเก็บไว้ให้ดีด่ะ
ค่ะ
เออนี่ปอ ต่อไปเนี่ยจะเซ็นอะไรอ่ะ ปอต้องตรวจให้ถี่ถ้วนก่อนนะ อย่าใจร้อนนะแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาจะรอเราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราเซ็นอะไรไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะ
ปอจะทำตามที่พี่วุฒิแนะนำนะคะ
ปอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไม หน้าตาปอดูเศร้าๆจัง
เอ่อ พี่วุฒิคะ เรากลับมา
ฮัลโหลครับ พอดีพี่มาคุยธุระกับเพื่อนนะครับแต่ว่าเสร็จแล้ว มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่จะรีบไปนะ จ้ะจ้ะจ้ะ พอดีแฟนพี่โทรมาเออเมื่อกี้ปอมีอะไรหรือเปล่าอ่ะเห็นเหมือนจะมีอะไรพูดกับพี่อ่ะ
อ๋อ คือปอจะบอกว่า ถ้าพี่วุฒิว่างๆ เรากลับมา กินข้าวที่ร้านนี้กันอีกนะคะ
ได้สิ เออนี่ถ้างั้นพี่ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรด่วนๆเนี่ยหรือว่ามีธุระอะไรก็โทรหาพี่ได้ตลอดเวลานะ ไปก่อนนะ